เฮ้ยผมเป็นเหรอพี่
เอาเป็นดีกูบวชตั้ง4 เดือน
จริงป่ะ
เออ
เอ้ยแต่เรื่องจริงเขาบวช4 เดือนตอนนั้นผมเป็นตลกแทนอยู่
มันเป็นเลย
เออ
นั่นแหละตั้งแต่มึงบวชกูเป็นตลก เนี่ยแล้วก็เป็นแม่งมาถึงทุกวันเนี้ย
เออนะ
เขาเรียกว่าลิเกมากความสามารถ
เป็นได้ทุกตัวเฮ้ย
เก่งมากเลย
พี่บวช4 เดือน
4 เดือน
เขาเคร่งไง
เข่งจริงเหรอ
จริงตั้งใจเวลาบวช
เก่งมากเลย
มากไหม
โอ้โหหายตื่นมาหน้าตากูไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่หรอก
คอยอยู่อย่างนี้อย่างเดียว
อันนั้นเคร่งเครียดแล้ว
เก่งมาก
แป๊บนึงหัวหน้าแป๊บนึงแป๊บนึง
ทำไม ไปไหน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
มึงจะไปไหนเนี่ย
เปล่า
เฮ้ย
น้า
ได้ไหม
เรียกเขาดูลิเกก่อน
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ได้หลับ
ไม่ได้หลับหรอกแต่นั่งเล่นเกมงั้นนะ
เฮ้ย
เป็นไรล่ะลิเกข้างหลังยังเล่นเกมได้เลย
โอ้
เห็นนั่ง
โตป่านนี้แล้วเล่นเกมงูอยู่อีก
นี่ฟังเขานี่เขาเคร่งขนาดไหนแล้วบวชพระอ่ะ
แม่ง สอนแล้วมาคือ แม่งทิ้งของกูไปนู่นเลย
ไอ้ถามจริงแข้งว่ะ
ไม่แข่งแล้วกูตามเรื่อยเปื่อยวะ
4 เดือน
ไม่เพราะว่าบวชพระถ้าทำดีมันก็ดีไง
ทำดีก็
ใช่
ทำไม่ดีก็บาป
ดี
ถ้าไม่ดีก็บาปแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
เฮ้ยมี
น่ากลัว อะไร น่ากลัวเลย
อยากดูอ่ะหนังเรื่องเนี้ย
วันนี้ว่าอะไรวัดโพธิ์ทองบน
วัดโพธิ์ทองบน
มีเรื่องเล่าอยู่
ทำไมอ่ะ
พระวันนี้กินเนน
จริงปะเนี่ย
ขนลุก
จริงไหมเนี่ย
กินเนนจริงพระวันนี้ไปไหน
กูจะทิ้งมึงมั้ง
โอ้ยขอโทษลืมด้วยเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
พาวัดได้กินเนน
พระวันนี้ กินเนนจริง
เอากินคนเหรอ
เป็นปอบ
เนนป๊อก8พระป๊อก9กินเนน
กูยังอยู่เลย
ได้ปะเนี่ย
ได้
อยู่ปะเออแล้วก็เดี๋ยวรอเขาเอาอะไรมานั่งก่อน เร็วเร็วเร็ว
นี่เราเล่นกันเสร็จแล้วก็นอนวัดไป
เดี๋ยวเผื่อเขาใกล้จะมาแล้วมั้งเนี่ย
เราไม่ต้องกลับบ้านหรอก
เออทำไมอ่ะ
แต่พรุ่งนี้เราก็ต้องมาเทศมหาชาติอีก เป็นพระเวท
ใครเป็นพระเวท
หัวหน้าพระเวท ผมเป็นชูชก เอาลิเกรูปร่างดีๆมาเป็นชูชกได้ไงเนี่ย
พระมันต้อง
เบาเบาเดี๋ยวโบทกละลาย
เฮ้ยทำอะไรนะฮะ
พระก็ไม่เห็นองค์นั้นไงล่ะฝุ่นเกาะเต็มเลย
นี่
เหรอ
วานถามก็ดีเขาจะชุบพระแดกเหรอ
แล้วเมื่อวานไอ้กระป๋องนี่ แป้งเหรอเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันกินได้ปะวะ
กิน
เมื่อคืนมึงกินไปแล้ว
เย็นยันบ้าน
เก่ายังเก่ายัง
ไอยอเขาดีเนาะเขาปะยันลิ้นเลย
ดีดิเผื่อลิ้นมันรั่ว
ไม่มี
นี่ไปโบไงเนะฮะ
ทำไมล่ะ
ขึ้น ทำหน้าดีๆสิไหนยิ้มดิ
ยิ้มแล้ว
ถ้าหลับตาแล้วยักคิ้วเนี่ยลืมตาเลยนะ
ก็พอฉีดหน้ามาขึ้นลงลิเกปุ๊บไอ้บิ๊กเขาทักเลยให้กำลังใจน้อง
ว่า
ว่า
แหมกิยูน่ะหน้าตึงเป็นต้นตีนเลย
หน้าตึงเป็นพระเอกหนังจีน อะไรเนี่ยจะปล่อยกระสวยนะ
ไม่ใช่ เกศพระไง
ฮะ
เกศพระ
เกศพระ
อืม อันนี้
ทำไมใหญ่จัง
เฮ้ย นี่ยังเล็กอันนี้แค่พระลูกวัดนะเนี่ย
ลูกวัดเหรอ
ใช่
นี่ถ้าเจ้าวาดไม่ทะลุหลังคาเลย
เออนะเอาแค่พระลูกวัดพอ
เกตแน่นะ
อืม
มันเหมือนอะไรนะ นะมันมีสโลแกนอะไรไหมเนี่ย
ห่อหุ้มทุกครั้งยับยั้งเอด
แกเอาไม่ออก
มันไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวเอาเชือกก่อน
เป็นพระก็คือพระ พระลิเก
เดี๋ยวต้องเอาเชือกมามัดไว้ด้วยเพราะว่าจะได้เหมือนพระพุทธรูปองค์นั้นนะ
มาลิเก
เอากันไว้กันขโมยกันขโมยล่ามไว้กันขโมย
ไม่เนี่ยเขาเรียก เกศพระนี่แหละถูกแล้ว
เกตพระ
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นตอไงเกศไม่หมด
เกตคือที่อยู่เหนือเศียรเขาอ่ะอันนั้นเกต
อ๋อ มันเป็นคนหัวแหลมไงฉลาด
บวชพระนี่เข่งไหม
อะไรนะ
เข่งครับ
เข่งมาก
เฮ้ยบวชพระนี่เข่งเหรอ
ช่างมันเถอะ
อยากรู้จริงๆ
ไม่เอานอยแล้วนอยเลยแม่โขนคืนกลับ อย่าให้กูนึกได้เดี๋ยวนอยเพิ่ม
กูอยากรู้ปฏิบัติยังไงกูอยากรู้